ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดนางเซียนน้อย เจ้าเสวียนจิ่งมองเซี่ยเฉียวไม่วางตา เซี่ยเฉียวพยักหน้าเล็กน้อยถูกต้องแม่นางเซี่ยชอบความสงบศิษย์น้องรัชทายาทไม่อยู่บ้านสิถึงจะดี เจ้าเสวียนจิ่งถึงกับหัวเราะไม่ได้ร้องให้ไม่ออกหลีซื่อเยียนเห็นศิษย์ทั้งสองหยอกเอิญกันใบหน้าชรากระตุกเล็กน้อยและกระแอมไอออกมาสองครั้งเซิงเอ๋อเซี่ยเฉียวผู้นี้เป็นทายาทผู้สืบทอดเต๋าของเจ้าสินะเด็กคนนี้เป็นพี่สาวของเซี่ยผิงไหวหากเจ้ามีเวลาว่างๆเมื่อไรก็พานางมาพบข้าหน่อยสิ เซี่ยเฉียวจนคำพูด อาจารย์เองก็แสดงเก่งเหมือนกันนะเนี่ย จริงสิหากจะพูดถึงแม่นางเซี่ยผู้นี้แล้วล่ะก็ นางเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆนะขอรับอาจารย์ไม่รู้ว่านางไปเรียนมาจากใคร จึงได้เปี่ยมไปด้วยความรู้ทั้งๆที่อายุยังน้อยแค่นั้น ก่อนหน้านี้ศิษย์ก็ยังคิดที่จะรับนางเป็นศิษย์ แต่ก็ไม่มีวาสนาเซียวอวิหลงถอนหายใจหลีซื่อเหยียนได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกภาคภูมิใจขึ้นมาทันที ศิษย์ของใครอย่างนั้นหรือ ก็ศิษย์ของเขาน่ะสิหลีซื่อเหยียนอารมณ์ดีมากขึ้นมาทันที โดยเฉพาะเมื่อได้ยินว่าเด็กนี่ยังคิดจะรับนางเป็นศิษย์แต่ก็ถูกปฏิเสธไปเขาอดที่จะรู้สึกชอบใจไม่ได้ สายตาที่มองเซียวอวีหลงก็มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น มันทำให้เซียวอวีหลงรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆส่วนซันโยก็รู้สึกสนใจในตัวเซี่ยเฉียวคนนี้มาก ข้าได้ยินพ่อบ้านในเรือนพูดว่าพระชายารัชทายาทเคยทำดอกไม้ในสวนข้าเสียหายโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็สามารถเลี้ยงให้พวกมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างง่ายๆฝ่าบาท ไม่ทราบว่าพระชายามีเคล็ดลับอะไรในการดูแลดอกไม้ถ้าหากฝ่าบาทถามให้ข้าได้ศิษย์น้องจะขอบคุณมากซันโยพูดจบก็ถอนใจอยู่ข้างใน ทำไมเขาจะไม่ได้รู้จักหญิงสาวที่งดงามขนาดนั้นเสียก่อนนะ ตอนนี้นางแต่งงานและยังกลายเป็นพระชายารัชทายาทไปเสียแล้วต่อไปแม้แต่โอกาสที่จะพูดคุยกันก็คงไม่มีแล้ว ไว้วันหลังข้าจะเชิญคนสวนมาให้เจ้าสักสองคนเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้อย่าได้ไปรบกวนถึงชายาข้าเลยศิษย์พี่ศิษย์น้องแต่ละคนล้วนแต่ทำให้เจ้าเสวียนจิงรู้สึกไม่ไว้วางใจด้วยกันทั้งนั้น ซันโยมองออกว่ารัชทายาทดูเหมือนจะหึงเล็กน้อยจึงไม่ได้อ้อนวอนอีกต่อไป รัชทายาทโชคดีจริงๆซันโยทอดถอนใจ เหตุผลที่เขาประทับใจในตัวพระชายารัชทายาทมากอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขาคิดว่าคนผู้นี้เป็นเหมือนศิษย์พี่ใหญ่ที่อาจารย์ได้เคยบรรยายไว้ ก่อนที่เขาจะได้เห็นศิษย์พี่ใหญ่กับตาตัวเองเขาเคยวาดภาพศิษย์พี่ใหญ่ไว้ในหัวมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งทุกรอยยิ้มและคิ้วที่ขมวดมุ่นนั้นราวกับนางเซียนตอนที่เขาได้เห็นพระชายารัชทายาทภาพนั้นกลับเข้ากับนางได้ดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นบุคลิกลักษณะหรือหน้าตาก็ล้วนแต่เข้ากันอย่างลงตัว น่าเสียดายที่ศิษย์พี่ใหญ่ตัวจริงขี้เหร่มาก เทียบกับพระชายารัชทายาทแล้วห่างไกลมากจริงๆเขาเป็นคนชอบมองหน้าคนศิษย์พี่ใหญ่หน้าตาไม่ดีไม่ว่านางจะวาดภาพเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เขาได้ เมื่อก่อนตอนที่เขาเขียนกลอนหากลองได้ลงพู่กันแล้วก็ไม่มีหยุดแต่หลังจากที่เขาได้มาเจอศิษย์พี่ใหญ่แล้วเขาก็รู้สึกว่าตนเองถูกหลอกให้หลงกลตลอดหลายปีที่ผ่านมาผ่านไปหลายเดือนขนาดนี้เขายังเขียนกลอนออกมาไม่ได้เลยสักบทเดียว พอเขาคิดมาถึงตรงนี้สายตาที่เขามองศิษย์พี่ใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นไม่พอใจขึ้นมา ศิษย์น้องของนางล้วนแต่มีนิสัยแปลกๆต่างกันไป เซี่ยเฉียวเองก็ทำอะไรไม่ได้ นางสงบนิ่งมากและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะวางตัวให้น่าเกรงขามเพื่อศิษย์น้องเหล่านี้เคารพนาง และมันก็ได้ผลหลังจากดูที่ซังโยมองนางสักพักเขาก็ถอนหายใจและเบนสายตาไปทางอื่นศิษย์พี่ใหญ่คนนี้ยิ่งดูก็ยิ่งขี้เหร่เหลือเกิน อาจารย์อายุมากแล้วจริงๆรูปร่างหน้าตาธรรมดาธรรมดาแบบนี้ก็ยังสามารถบรรยายได้ว่าเป็นนางเซียนน้อย อา ศิษย์พี่ศิษย์น้องรวมตัวพูดคุยกันหลังจากผ่านไปสักพักเซี่ยเฉียวก็ไปที่หอส่องชะตาเพื่อทำน้ำตาวัว เมื่อมีการจัดเตรียมสิ่งของต่างๆเอาไว้แล้วการปรุงน้ำตาวัวก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว ตกเย็นนางก็กลับไปที่จวนรัชทายาทเพื่อใช้ชีวิตชั้นสามีภรรยา พอถึงเวลาที่นัดหมายเมิ่งจีฟังก็มาพร้อมกันสหายของเขาจำนวนหนึ่งท่าทางวางมาตราวกับกลัวว่าพวกเขาจะไม่ทรงพลังมากพอ และเมิ่งจีฟังก็ต้องอึ้งงันไปเมื่อได้เห็นคนอื่นๆที่อยู่ในหอส่องชะตา ตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดไม่ต้องเอิกเกริก มีคนอยู่ในห้องกั้นส่วนตัวหลังฉากกั้นบังลมถึง เจ็ดแปด คน มีรัชทายาทนั่งในตำแหน่งประธานเขากำลังพินิจพิจารณาบ้านไม้แกะสลักที่ถืออยู่ในมือส่วนข้างหลังเขาก็เป็นโจเว่ยจงที่ยืนกอดกระบี่อยู่ด้วยใบหน้าที่เย็นชา พอเห็นเขาก็ทำท่าทางเหมือนเห็นนักฆ่าสีหน้าไม่ได้ดูใจดีเลย ส่วนสองคนที่ยืนถัดออกไปก็คืออาจารย์เซียวและอาจารย์ซังจากสำนักศึกษาหลวงข้างๆอาจารย์เซียวคืออัจฉริยะแห่งเมืองหลวงเจียงจิ้นลู่ การจัดอับดับผู้มีความสามารถในเมืองหลวงแห่งนี้แบ่งตามอายุและจะต้องยังไม่ถึงวัยสวมหมวก ตรงข้ามกับเจียงจิ้นลู่ซึ่งก็คือข้างๆอาจารย์ซังยังมีอีกคนนั่งอยู่ คนผู้นั้นก็คือเซี่ยผิงกังที่ดูร้ายป่าเถื่อนและไร้เหตุผล ส่วนโม่ชูเซิงก็มีสีหน้ากระวนกระวาย นางคอยจับจ้องของที่อยู่ในมือคนพวกนั้นดูเหมือนกำลังชักสีหน้าใส่พวกเขาอยู่ ขาของเมิ่งจีฟังแข็งค้างไปในทันที ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นๆที่อยู่ข้างหลังเขาเลยใบหน้าของพวกเขาดูเหมือนจะกลายเป็นน้ำแข็งไปเสียแล้วในขณะนี้และไม่กล้าแสดงสีหน้าใดๆดวงตาโตๆจ้องมองคนที่อยู่ข้างในแม้จะหายใจเสียงดังก็ยังไม่กล้า เมิ่งจีฟังกลืนน้ำลายก่อนจะกระแอมไอออกมาหนึ่งทีเพื่อเรียกขวัญกำลังใจของตนเองโม่ชูเซิงท่านจะออกเดินทางเมื่อไร เมื่อได้ยินเสียงเขามือของรัชทายาทก็หยุดการเคลื่อนไหวลงทันที รัชทายาทไม่พูดอะไรแต่เป็นอาจารย์เซียวที่ขมวดคิ้วนิ้วหน้า เจ้าคือคุณชายน้อยของตระกูลเมิ่งใช่ไหมโตขนาดนี้แล้วเรียนหนังสือมาอย่างไรถึงไม่ได้รู้จักมารยาทบ้างเลย ศิษย์พี่ใหญ่ของเขาเป็นนักพรตก็จริงแต่ด้วยอายุอานามและความสำเร็จแล้วกันที่คุณชายเมิ่งจะเรียกนางว่าปรมาจารย์โม่อาจารย์โม่หรือว่าผู้อาวุโสโม่ก็ย่อมได้ หากไม่ได้จริงๆจะเรียกนักพรตโม่ก็ยังดี สีหน้าของเมิ่งจีฟังซับซ้อนเขาทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย โม่ชูเซิงช่างร้ายนัก ตกลงกันแล้วนางจะออกไปแก้ปัญหาให้เขาแต่นางกลับเรียกคนมามากขนาดนี้ เรียกคนมามากก็ไม่เป็นไรหรอกแต่นี่นางเรียกใครมา ทั้งๆที่รู้ว่าเขาเป็นคนขององค์ชายสี่ก็ยังเรียกรัชทายาทมานี่ไม่ได้ตั้งใจหรือ นอกจากนี้เขายังเป็นนักเรียนของสำนักศึกษาหลวงเมื่อเห็นอาจารย์ต้องทำความเคารพแล้วนี่อะไรตรงหน้าเขามีอาจารย์นั่งอยู่ตั้งสองคน เมิ่งจีฟังมีนิสัยแบบพวกคุณชายแต่เขาก็รู้ว่าในฐานะนักเรียนเขาไม่สามารถที่จะทำตัวเย่อหยิ่งต่อหน้าอาจารย์ได้ เพราะถ้าหากเรื่องนี้ล่วงรู้ถึงข้างนอกเขาก็จะถูกพวกบัณฑิตหยามหยันไม่สามารถอยู่ร่วมกันพวกเขาได้เหมือนเซี่ยพิงกังนั่นแหละ ยิ่งกว่านั้นแม้ว่าเขาจะเป็นพวกเสเพลเอาแต่เล่น แต่เขาก็ยังต้องการอนาคตที่สดใสอาจารย์ก็เหมือนบิดาหากเขายังเป็นศิษย์ในสำนักศึกษาหลวงอยู่ก็ไม่อาจเสียมารยาทต่ออาจารย์ได้ เมิ่งจีฟังอึกอักลังเลเล็กน้อยเขารู้สึกว่าตนเองหมดเรี่ยวแรงจริงๆเขาก็เลยหันมามองสหายของเขาเพื่อที่จะได้รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมา จากนั้น ถวายบังคมรัชทายาทหลังจากที่พวกเขาได้ยินที่อาจารย์เซียวพูดแล้วก็รีบโค้งคำนับประสานมือทำความเคารพแต่โดยดีจากนั้นก็รีบเอ่ยศิษย์ขอคารวะใต้เท้าเซี่ยใต้เท้าโจอาจารย์เซียวอาจารย์ซังปรมาจารย์โม่ สีหน้าพวกเขาลำบากใจและหวาดหวั่น มุมปากของเมิ่งจีฟังกระตุกเล็กน้อยชั่วขณะนั้นเขารู้สึกเสียหน้าอย่างยิ่ง เขาพาพวกเพื่อนพ้องมาด้วยก็เพื่อที่จะวางท่าให้น่าเกรงขามเสียหน่อยปรมาจารย์โม่จะได้แก้ปัญหาให้เขาโดยดีไม่มีบิดพลิ้ว แล้วทีนี้เป็นอย่างไรเล่า อืมลุกขึ้นเถอะเจ้าเสวียนจิงกวาดตามองพวกเขาเล็กน้อยพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบๆพวกเจ้าตามมาด้วยทำไม พวกศิษย์เคยได้ยินชื่อเสียงของปรมาจารย์โม่จึงอยากมาเห็นด้วยตาตัวเอง ตอนนี้พอได้เห็นแล้วก็ต้องตกตะลึงพรึงเพริด โกหกทั้งเพ อันที่จริงพวกเขายังได้ดูให้ดีเลยว่าหน้าตาของปรมาจารย์โม่เป็นอย่างไรกันแน่ แต่พูดให้ดีไว้ก่อนเป็นพอ พวกเขาไม่สามารถที่จะยั่วยุทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นได้จริงๆอย่างน้อยๆก็ต่อหน้าและได้แต่ต้องรับใช้ด้วยความเคารพเท่านั้น ในเมื่อได้พบเรียบร้อยแล้ว พวกเจ้ายังยืนโง่อยู่ตรงนั้นทำไมกลับไปสิเจ้าเสวียนจิงเอ่ยอย่างง่ายๆพลางเหลือบตามองเมิ่งจีฟังแค่ออกนอกเมืองเท่านั้นไม่ต้องให้เอ่อเกริกไปหรอก ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเห็นอะไรหรือ เมิ่งจีฟังได้ยินคำพูดของรัชทายาทก็โกรธจนแทบกระอักเลือด พูดอย่างนั้นได้ด้วยหรือ เออเกริก ใครกันแน่ที่เอิกเกริกรัชทายาทท่านจะพูดคำนั้นออกมาก็น่าจะเปิดตาดูให้มันดีๆก่อนอย่าได้เปิดปากแล้วเอ่ยอะไรไร้สาระอย่างนั้นออกมาง่ายๆแต่เพื่อนๆของเขากลับรีบพยักหน้าทันทีและจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำแม้แต่จะเหลือบมองเขาสักหน่อยก็ยังไม่มี เมิ่งจีฟังตกตะลึงอึ้งงันไปเล็กน้อยและรู้สึกเย็นเยือกในใจ พอเพื่อนฝูงของเขาจากไปเขาก็รู้สึกราวกับว่าตนเองเป็นลูกแกะที่ถูกทิ้งไว้ท่ามกลางฝูงหมาป่า จู่ๆ ข้าก็รู้สึกดีขึ้นมากแล้วดูเหมือนว่าจะไม่ต้องไป ในเมื่อนัดกันไว้แล้วจะมากลับคำง่ายๆได้อย่างไรวันนี้อากาศดีทิวทัศน์ฤดูใบไม้ผลิช่างน่ารื่นรมหรือว่าเจ้าลำบากใจที่จะออกไปกับพวกเราน้ำเสียงเจ้าเสวียนจิงฟังดูค่อนข้างใจดี ระยะนี้เขาอารมณ์ดีมาตลอด เมิ่งจีฟังรู้สึกหงุดหงิดจริงๆเขาแทบอยากจะตะโกนและก่นด่าออกมาแต่ความจริงก็คือตอนนี้เขาดูเหมือนไก่ที่พ่ายแพ้ตัวหนึ่งเท่านั้นเขาได้แต่ต้องพยักหน้าอย่างห่อเหี่ยวท่าทางเหมือนคนถูกกระทำอยู่บ้าง เขามีปัญหาอะไรหรือเจียงจิ้นลู่เอ่ยถาม ที่เขาถามออกมาอย่างนั้นก็เพื่อที่จะเตือนศิษย์พี่ใหญ่ว่าได้เวลาที่จะทดลองใช้น้ำตาวัวแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาดื้อรั้นที่สุดและยังเป็นปัญหาทางใจของเขาด้วย เซี่ยเฉียวเป็นคนรักษาคำพูดเวลานี้นางจึงหยับเอาน้ำตาวัวออกมาอย่างมีความสุขแล้วแต่มาลงบนเปลือกตาของเขาตามด้วยพ่นน้ำยันเล็กน้อยจากนั้นก็รอผล หัวใจของเจียงจิ้นลู่เต้นเป็นรัวกลองเขานั่งรอด้วยความกระวนกระวายใจ ผ่านไปได้สักพักเขาก็ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ หลังจากที่แน่ใจแล้วว่าทุกอย่างเสร็จสิ้น ทันทีที่เขาลืมตาขึ้น หน้าของเขาก็ขาวซีดทันที ร่างกายของเขาแข็งเกร็งเส้นผมก็ดูเหมือนจะชี้ตั้งขึ้นหากเขาไม่ได้เตรียมใจไว้ล่วงหน้าตอนนี้เขาคงจะเป็นลมเพราะความหวาดกลัวไปแล้วอย่างแน่นอน ทันใดนั้นในห้องเล็กๆนั้นนอกจากคนที่ยังมีชีวิตเช่นพวกเขาแล้วก็ยังมีอย่างอื่นด้วยจริงๆที่อยู่ต่อหน้าต่อตาของเขาก็คือชายชราที่มีเครายาวคนหนึ่งใบหน้าของเขาเหี่ยวย่นสีหน้าแปลกๆของเขาทำให้รู้ว่าเขาไม่ใช่คนเป็นตั้งแต่ที่เห็นแวบแรก นอกจากนี้ยังมีอีกสองสามคนที่แขวนตัวอยู่บนฉากกั้นด้านหลังศิษย์พี่เซียวก็มีอีกหลายคนพวกเขายื่นหน้าเข้ามาดูศิษย์พี่ราวกับว่าพอใจเขาอย่างมากจะมีก็แต่ข้างกายรัชทายาทเท่านั้นที่สะอาดสะอ้าน ไม่ใช่สิ พอเขากวาดตามองออกผ่านหน้าต่างออกไปเห็นที่ด้านนอกของหอส่องชะตาเท่านั้นล่ะ เขากลับเห็นวิญญาณอีกจำนวนมากที่กำลังเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและจ้องมองมาทางนี้ด้วยท่าทางจริงจัง เสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ดูเหมือนชุดขององครักษ์เหมือนกับเหล่าทหารองครักษ์ของรัชทายาทไม่มีผิด เขาหายใจกระชั้นขึ้นเล็กน้อยเซียวอวิหลงและสังโยสงสัยมาก จึงได้คอยจับจ้องเขาตลอดเวลาและรอดูปฏิกิริยาของเขาเมื่อเห็นว่าเขาไม่พูดอะไรก็ยิ่งงุนงงเข้าไปใหญ่ศิษย์น้องเจียง เจ้าเห็นอะไรหรือ เห็นเห็นเห็นเขาอ้าปากอย่างยากเย็นแต่กลับติดอ่างพูดอะไรไม่ออกสักคำ ในโลกนี้มีผีจริงๆไม่ใช่แค่มีแต่มีเยอะมาก เด็กน้อยคนนี้ใจไม่ค่อยกล้าเท่าไรเลยหลังจากที่ไปหลี่จี้ได้เห็นความกล้าหาญของเซี่ยเฉียวมาแล้วและได้เห็นเจียงจิ้นลู่ในขณะนี้เขาก็รู้สึกจู้จี้จุกจิกและรังเกียจเล็กน้อย เจียงจิ้นลู่ได้ยินคำพูดของเขาแล้วยิ่งดูเหมือนแมวที่กำลังหวาดกลัวมากขึ้นไปอีกเขาสั่นไปทั้งตัวพยายามอ้าปากพูดท่านท่านได้ยินไหมไม่มีชายชายชราอยู่ที่นี่ ชายชราสังโหยวอดพูดแทนเขาไม่ได้ ดวงตาของเจียงจิ้นลู่เป็นประกายขึ้นมาทันทีท่านก็เห็นเหมือนกันหรือ ไม่มีนี่สังโยสายหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย ชายชรามาจากไหนอีก ทั้งห้องเต็มไปด้วยชายหนุ่มที่แข็งแรง เจียงจิ้นลู่รู้สึกราวกับว่าคอของเขาถูกคนบีบเอาไว้เขาทั้งกระวนกระวายและหวาดกลัว ตอนที่สิบเอ็ดสิบไม่มีความแค้นต่อกัน พวกวิญญาณไปหลี่จี้และคนอื่นๆแค่มาดูความคลึกครื้นเท่านั้น พวกเขาได้ยินที่เซี่ยเฉียวพูดก็เลยพากันมากันไม่น้อยเพราะได้ยินว่าพวกเขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถจึงได้อยากมาดู แล้วก็เป็นอย่างที่เซี่ยเฉียวพูดไว้จริงๆเด็กรุ่นหลังพวกนี้ไม่เลวเลย เซียวอวีหลงผู้นี้ดูเหมือนพวกหนอนหนังสือแต่กลิ่นอายของหนังสือที่ติดตัวเขาทำให้ชายชราอย่างไปหลี่จี้อยากจะเอ็นดูเขาสักหน่อยซันโยผู้นี้ก็ไม่เลวแค่ดูก็รู้แล้วว่าเป็นเด็กที่รักความสะอาดทั้งเนื้อทั้งตัวเขาราวกับหยกขาวที่สะอาดและไร้ที่ติรูปร่างหน้าตาก็ดูละมุนบอบบางคิ้วตาเหมือนภาพวาดราวกับผู้หญิง เจียงจิ้นลู่ผู้นี้ก็ไม่เลว แม้ว่าจะดูเป็นคนใจร้อนสักหน่อยแต่เขากลับเป็นคนที่ดูติดดินที่สุดคนหนึ่ง ในโลกนี้คนที่จะมีกลิ่นอายสูงส่งได้อย่างรัชทายาทเซียวอวี่หลงและซังโยก็มีแค่น้อยคนเท่านั้น เจียงจิ้นลู่คนนี้อายุน้อยและมีพลังเขาบ้าบิ่นและยังไม่รู้โง่เขลาและไร้เดียงสาแต่เขาก็เป็นบัณฑิตปกติธรรมดาคนหนึ่งด้วยความติดดินของเขาอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่เลวไม่เลวทั้งนั้น เมื่อวิญญาณตระกูลไปหลี่เห็นคนรุ่นหลังเป็นเช่นนี้ก็มีความรู้สึกพึงพอใจมาก วิญญาณตระกูลไปหลี่ส่วนใหญ่จากโลกนี้เป็นในขณะที่บ้านเมืองวุ่นวายที่สุด ในเวลานั้นราชสำนักโง่เขลาเบาปัญญาราษฎรต้องทุกข์ยากแต่ไม่สามารถพูดอะไรได้บัณฑิตมากมายมีความสามารถแต่ไร้ที่ให้แสดงออก แต่ตอนนี้เมื่อพวกเขาได้เห็นคนเหล่านี้แล้วจู่ๆพวกเขาก็รู้สึกราวกับกำลังโผล่ออกมาจากโคลนตมและได้เห็นแสงสว่างอย่างนั้น โลกทุกวันนี้จะต้องสุขสงบยิ่งนัก พวกเขาทำหน้าตาท่าทางพึงพอใจแต่เจียงจิ้นลู่กลับไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเลย หลังจากนั้นไม่นานไปหลี่จี้ก็เรียกวิญญาณของตระกูลไปหลี่ทั้งหมดขึ้นไปยังชั้นบนเจียงจิ้นลู่จึงโล่งใจได้ในที่สุด และในเวลานั้นเองเขาก็เพิ่งจะได้เห็นวิญญาณที่อยู่ข้างกายเมืองจีฟัง วิญญาณตนนั้นซ่อนตัวอยู่ในเงาไม่ปรากฏกายมาตลอดแต่ดูเหมือนว่ามันจะเกิดความสงสัยในเสียงความเคลื่อนไหวภายนอกจึงได้แวบออกมาชั่วครู่และเจียงจิ้นลู่ก็เห็นเข้าพอดี เขาแทบจะอาเจียน แม้ว่าสีหน้าของวิญญาณตระกูลไปหลี่จะดูไม่ค่อยดีและวิญญาณบางตัวก็มีเลือดไหลท่วมหรือแม้กระทั่งหัวแบะแต่พวกเขาก็ได้จัดการมันอย่างดีแล้วและพวกเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะขู่ให้เจียงจิ้นลู่หวาดกลัวจึงได้ดูเป็นปกตินอกจากนี้พวกเขาแต่ละคนก็สวมเสื้อผ้าที่เซี่ยเฉียวเผาไปให้ซึ่งอาจเรียกได้ว่าดูสง่างามน่ามองอยู่บ้าง นับว่าไม่ได้น่ากลัวจริงๆ แต่วิญญาณของเอ้อเหนียงนั้นแตกต่างออกไป ดวงตาที่แข็งทื่อของนางมองขึ้นและลงตามศีรษะ ลำคอที่ว่างเปล่าทำให้เขารู้สึกหลังคอเย็นว่าไปหมด แถมยังแวบไปแวบมาไม่โผล่มาดีๆยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ รับได้แล้วหรือเซี่ยเฉียวเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม ร่างกายที่แข็งทื่อของเจียงจิ้นลู่ขยับเล็กน้อยเขากำลังจะส่ายหน้าปฏิเสธแต่เซี่ยผิงกังกลับเอ่ยขึ้นมาก่อนก็แค่คนตายไม่กี่คนเท่านั้นมีอะไรน่ากลัวปรมาจารย์เป็นผู้หญิงยังรับได้เลย เขาเป็นผู้ชายอกสามศอกจะกลัวอะไร เจียงจิ้นลู่อยากร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา เซี่ยผิงกังไม่ได้รังเกียจเจียงจิ้นลู่แต่อย่างใดเขาเพียงแต่คิดถึงน้องสาวของเขาเท่านั้น น้องสาวของเขาอายุน้อยกว่าเจียงจิ้นลู่อีกและนางก็ยังเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ตั้งแต่ยังเล็กด้วยแต่นางก็ยังอยู่มาได้ไม่ใช่หรือ เจียงจิ้นลู่เพิ่งจะเห็นแต่วันเดียวหากเขาทนไม่ได้ก็แปลว่าเขาใช้การไม่ได้จริงๆซังโหยไม่ชอบฟังคำพูดของเซี่ยผิงกังเขาจึงหน้านิ้วคิ้วขมวดไม่ได้ใต้เท้าเซี่ยควรพูดให้ไพเราะกว่านี้ที่บ้านซังโหยมีหนังสืออยู่ไม่อย่างนั้นวันหน้าข้าจะส่งไปให้ใต้เท้าบ้างท่านลองอ่านมันผ่านตาสักรอบสิ มันจะต้องทำให้ใต้เท้าเซี่ยเปลี่ยนแปลงเหมือนได้เกิดใหม่แน่ เซี่ยผิงกังหันหน้าไปมองซังโหยอ่านหนังสือช่างมันเถอะปีที่แล้วเพราะข้าอยากจะได้ทวนจากสำนักศึกษาเจียงไห่ข้าก็เลยอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนจนอาเจียนออกมาหลายครั้ง พวกเราไม่ได้มีความแค้นต่อกัน ทำไมเจ้าถึงต้องพยายามทำร้ายข้าด้วย ตอนที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจับตอน ตอนที่เซี่ยเฉียวไปที่ป้อมเหมืองจยาเซี่ยผิงกังไปถล่มสำนักศึกษาซันไห่มาแล้วเขากำราบศัตรูผ่านด่านทั้งหมดมาได้อย่างดุดันผิดปกติในเวลานั้นบ่อนการพนันรายใหญ่ทั้งหมดกำลังเดือดมีคนมากมายมาวางเดิมพันแต่คนส่วนใหญ่ต่างก็ไม่เชื่อว่าเขาจะชนะ แต่ความเป็นจริงก็คือเขาทำได้ หลายวันนั้นถึงกับมีสาวน้อยใจกล้าจำนวนหนึ่งโยนผ้าเช็ดหน้าให้เซี่ยผิงกังด้วย เขามีชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วสักระยะสง่าผ่าเผยมากจริงๆซังโหยวได้ยินเช่นนั้นแล้วก็นึกถึงผ้าเช็ดหน้าของตนที่เซี่ยผิงกังเคยเหยียบย่ำ อารมณ์ของเขาก็ซับซ้อนนัก ส่วนเจียงจิ้นลู่นั้นก็ถูกลืมไปแล้ว เมิ่งจีฟังกลายเป็นคนมนุษย์ล่องหนและไม่กล้าพูดอะไรไปแล้ว อันที่จริงเขาดูเหมือนลูกไก่ที่เพิ่งกระเทาะเปลือกออกมาจากไข่อย่างไรอย่างนั้น ผ่านไปสักพักพวกเขาก็ออกเดินทางกัน บนรถม้าของเจ้าเสวียนจิ่งมีเซี่ยเฉียวและเซียวอวีหลงนั่งอยู่ด้วยข้างนอกทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเป็นโจวเว่ยจงและเซี่ยผิงกังคอยติดตามคุ้มครอง เมิ่งจีฟังหัวเดียวกระเทียมลีบเขาโดนจัดให้นั่งอยู่บนรถม้าคันเดียวกับเจียงจิ้นลู่อย่างสับสนมึนงง ส่วนซันโหยเขาอยากเห็นทิวทัศน์จึงขี่ม้าที่ขาวราวหิมะติดติดตามหลังขบวนไป ม้าของเขาดูดีมากจริงๆบนศีรษะของม้าตัวนั้นยังถักเป็นเปียหนึ่งเส้นและมีดอกไม้ทัดอยู่ด้วยซังโยยังแบกพิณตัวหนึ่งไปบนหลังบนรองเท้ายาวของเขาประดับด้วยแผ่นหยกมันดูล้ำค่ามากราวกับกำลังส่องแสงเมื่อมองดูจากที่ไกลๆเขาดึงดูดสายตาของผู้หญิงให้เหลียวหลังมองไม่รู้ตั้งกี่คนขณะที่เดินทางผ่านไป ตุ้งติ้งชิบจิจิจิเซี่ยผิงกังอดบ่นออกมาไม่ได้ เจ้าคิดว่าใครๆก็จะไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนเจ้าอย่างนั้นหรือเซี่ยเฉียวเปิดม่านหน้าต่างขึ้นและเอ่ยหยอกล้อเซี่ยผิงกัง แต่นี่มันก็พิถีพิถันเกินไปหน่อยเซี่ยผิงกังยังไม่ทันจะพูดจบก็เห็นการเคลื่อนไหวของซันโยอีก และเขาก็แสดงสีหน้ารังเกียจทนไม่ได้พลางบทกรามอุทานออกมาแม่เจ้าโวยคุณชายซังผู้นี้ถึงกับพกหวีมาด้วย ขี่ม้าไปหวีเส้นขนให้ม้าไปด้วยอีกของนั่นไม่เหมาะจะเอามาใช้กับม้านี่ มันมีแปรงขนม้าไว้สำหรับแปรงสำหรับหวีขนม้าโดยเฉพาะมาใช้หวีอย่างนี้จะดูอย่างไรก็ขัดหูขัดตาไปหมด ในอกเสื้อของศิษย์น้องซังยังมีกระจกและแป้งด้วยนะแค่หวีจะเป็นอะไรไปเซี่ยเฉียวยิ้ม นางไม่ได้ปรักปรำซันโยนะ นางเห็นว่าบนใบหน้าขาวๆและริมฝีปากสีแดงของเขามีแป้งอยู่จริงๆแต่มันก็ไม่ได้หนาเกินไปเป็นแค่ชั้นบางๆเท่านั้นซึ่งนอกจากแป้งแล้วซันโยยังใช้เรื่องหอมที่หากเข้าไปใกล้ๆก็จะได้กลิ่นเป็นกลิ่นหอมสะอาดของดอกไม้ที่เจือความหวานเล็กน้อยเรียกง่ายๆว่าหอมขึ้นสมอง เซี่ยผิงกังไม่เคยเห็นผู้ชายที่เป็นแบบนี้มาก่อน เขาใช้ชีวิตได้ประณีตยิ่งกว่าผู้หญิงเสียอีก หากข้ามีลูกแบบนี้ก็จะให้เขาไปเป็นขันทีเซี่ยผิงกังยังรู้จักที่จะเอ่ยเสียงเบา เซียวอวิหลงที่นั่งอยู่บนรถม้ารู้สึกขนหัวลุกไปหมดเขาเหลือบมองเซี่ยผิงกังด้วยสายตาหวาดกลัวนิดๆและรู้สึกเสียวว่าพี่ท่อนล่าง เจ้าอย่าได้แอบจับเขาตอนเพราะหมั่นไส้ที่เขารักสวยรักงามเชียวนะ ถ้าหากเจ้าทนไม่ไหวจริงก็แค่ต่อยตีกันสักยกแสดงบารมีก็พอแล้วเซี่ยเฉียวกระซิบตอบ มุมปากเซี่ยผิงกังกระตุกเล็กน้อย อาจารย์เซียวหน้าแดง จับตอน ศิษย์พี่ใหญ่ คำนั้นไว้ใช้กับสัตว์นะเซียวอวีหลงรีบเอ่ยทันที ข้าผิดไปแล้วเซี่ยเฉียวรีบเก็บอาการทันทีนางเปลี่ยนอย่างว่องไว เมื่อครู่นี้นางแค่อยากจะซุกซนบ้างเท่านั้นวันนี้นางมีความสุขมากจริงๆมีคนตั้งมากออกมาเที่ยวเล่นกับนางอากาศฤดูใบไม้ผลิก็อบอุ่นดอกไม้ผลิบาน นางได้ออกมาสูดอากาศอย่างนี้ช่างเป็นอะไรที่ดีงามมากจริงๆเซียวอวีหลงไม่อาจจะกัดข้อผิดพลาดของเซี่ยเฉียวไม่ปล่อยได้ เจ้าเสวียนจิงเองก็มองออกว่าเซี่ยเฉียวกำลังช่วยให้เซี่ยผิงกังระบายอารมณ์ออกมาบ้าง ต้องโทษที่สายตาของซันโยจู้จี้จุกจิกเกินไปและเขาทนกับท่าทางดุดันวาจาหยาบคายไร้มารยาทของเซี่ยผิงกังไม่ได้จริงๆการแสดงออกว่ารังเกียจทางสายตานั้นจึงออกจะชัดเจนเกินไปอยู่บ้าง เพียงแต่เซี่ยผิงกังเป็นพวกฝึกยุทธใช้กำลังเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้อยู่แล้วต่อให้ซันโยจะมองเขาด้วยสายตาจู้จี้จุกจิกแต่เขาก็ยังไม่เห็นว่าผิดปกติอะไร ตอนที่ สิบเอ็ด สิบสอง ตลอดกาล เซี่ยเฉียวรู้จักที่จะสงสารพี่ชายของตัวเอง นางก็เลยพูดอะไรออกมาบ้างเพื่อระบายอารมณ์แทนเขาเท่านั้น ซังโหยเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ตนเองโดนเซี่ยผิงกังรังเกียจไปเสียแล้วเขายังคงดื่มด่ำอยู่กับทิวทัศน์ที่สวยงาม นอกจากนี้ภายในรถม้าที่อยู่ข้างหน้า สีหน้าเจียงจิ้นลู่ย่ำแย่ราวกับว่าเขากำลังเหยียบอึสุนัขอยู่เจ้าจะออกไปห่างๆหน่อย สายตาที่เขามองเมิ่งจีฟังแสดงความหวาดกลัวออกมาเล็กน้อย เมิ่งจีฟังเองก็สับสนรถม้าคันแค่นี้เองหรือว่าเจ้าจะให้ข้ากระโดดลงจากรถม้าเจ้าเป็นศิษย์น้องของโม่ชูปรมาจารย์โม่นะทำไมถึงได้ขี้ขลาดอย่างนี้แล้วสู้ข้าก็ยังไม่ได้ เจ้าก็พูดง่ายสิ ข้าเห็นสิ่งที่อยู่กับเจ้านะ เจ้าเห็นหรือเจียงจิ้นลู่ขึงตาใส่เขากลับ วิญญาณนี้ติดตามข้า เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาเรียกเมิ่งจีฟังไม่กลัวเจียงจิ้นลู่ ในบรรดาคนกลุ่มนี้คนที่เขาสามารถรังแกได้ก็มีแต่คนที่ตรงหน้าเขานี่แหละถ้าหากแม้แต่ต่อหน้าเจียงจิ้นลู่เขาก็ยังเงยหน้าไม่ได้แล้วเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน นอกจากนี้เมื่อเขาเห็นท่าทางหวาดกลัวของเจียงจิ้นลู่แล้วก็รู้สึกสมดุลในใจขึ้นมาเล็กน้อยข้ามีปัญหานี้มาหลายวันแล้ว จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ข้าไม่กลัวเลยสักนิดหากไม่ใช่เพราะโม่ปรมาจารย์โม่อยากจะแก้ไขเรื่องนี้ให้ข้าให้ได้ข้าก็สามารถอยู่กับวิญญาณตนนี้ไปได้ตลอดกาลเลยล่ะ เฮ้อเจียงจิ้นลู่ย่อออกมาเล็กน้อย เขาไม่ได้โง่เสียหน่อยเขาฟังคำพูดอวดโม้แบบนี้ออก เจ้าอยากรู้ไหมว่าวิญญาณที่ติดตามเจ้าอยู่เป็นอย่างไรกันแน่ข้าบรรยายให้เจ้าฟังได้นะเจียงจิ้นลู่พูดจบก็เอวเองวิญญาณตนนี้เป็นผู้หญิงหน้าตาธรรมดา แต่ว่าศีรษะของนางถูกถอดลงมากอดไว้แนบอกดวงตาทั้งคู่ไม่มีสีเลือดใดๆเหมือนกับ เจ้าเคยเห็นปลาที่ถูกต้มจนสุกไหมทั้งๆที่เจียงจิ้นลู่เองก็รู้สึกกลัวมากแต่เขาก็ยังไม่ลืมที่จะขู่เมิ่งจีฟังให้หวาดกลัวไปด้วย เมิ่งจีฟังกำหมัดแน่น คนที่อยู่รอบกายรัชทายาทล้วนแต่ไร้กาจกันทั้งนั้น ตัวเองอยู่ไม่ได้ก็ต้องลากเขาให้ไม่สบายใจไปด้วย ขณะที่เจียงจิ้นลู่กำลังพูดอยู่ทันใดนั้นวิญญาณตนนั้นก็ไม่พอใจขึ้นมาสองมือของนางแยกออกสีนั้นกลิ้งหลุนๆไปอยู่ใกล้ๆเท้าของเจียงจิ้นลู่เมื่อมันหยุดลงใบหน้านั้นก็เงยขึ้นฟ้าพอดีสองตาที่เหมือนกับปลาตายก็หันมาสบตาเขาพอดี อาอากก เจียงจิ้นลู่ร้องโหยหวนด้วยความตกใจเขากระโดดตัวโยนทันทีแต่แล้วศีรษะเขาก็ชนเข้ากับตัวรถม้าโดยไม่ได้ตั้งใจ อะ เจ้าทำอะไรนะอากก เมิ่งจีฟังเองก็แทบกระโดดลงจากรถม้าโดยสัญชาตญาณด้วยอิทธิพลจากท่าทางของเจียงจิ้นลู่ ใจของเจียงจิ้นลู่สั่นสะท้านไปหมดข้าน้อยข้าน้อยผิดไปแล้วเจ้าเจ้ารีบเอาศีรษะกลับไปเถอะ เขาผิดไปแล้วเขาไม่ควรพูดว่าดวงตาของนางเหมือนปลาตาย เจียงจิ้นลู่เห็นว่าศีรษะนั้นกระเด้งกระดอนไปมาในรถม้าก็แทบจะเกาะหน้าต่างรถม้าด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง เขาผิดไปแล้วจริงๆเมื่อเกิดความเคลื่อนไหวใหญ่โตเช่นนั้นแม้แต่เซี่ยเฉียวเองก็ยังได้ยิน ศิษย์น้องเจียงไม่เป็นไรใช่ไหมเซียวอวิหลงเอ่ยขึ้นด้วยความเป็นห่วงน้ำเสียงของเขาอ่อนโยน ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้วไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตไหนๆก็ชอบส่งเสียงร้องออกมาเดี๋ยวก็ได้ฟังจนชินเจ้าเสวียนจิ่งไม่ได้รู้สึกกังวล เซี่ยเฉียวให้ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ย่อมมีแผนการไว้อยู่แล้ว อย่างมากก็คงแค่ตกใจกลัวบ้างไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรหรอก เซี่ยเฉียวพยักหน้าโหยหวนออกมาหน่อยก็ดีจะได้คลายความอุดอู้และทำให้ปอดกระปรี้กระเปร่า เซียวอวิหลงถอนหายใจ ศิษย์พี่และศิษย์น้องก็ขี้เล่นเกินไปไม่เหมือนเขาเมื่อเขาอายุสามสิบเขาก็ไม่มีชีวิตชีวามากขนาดนั้นอีกแล้วและค่อนข้างจะเงียบขรึมสำรวม ตอนที่ข้าอยู่ในสำนักศึกษาข้าเคยได้ยินมาว่าคุณชายเมื่อเป็นคนรักสนุกเสเพลไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินดื่มเรื่องผู้หญิงหรือการพนันก็ดูเหมือนจะเชี่ยวชาญชำนาญไปหมดทุกอย่าง แต่พอมาเห็นวันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นพวกหนักไม่เอาเบาไม่สู้รักสบายก็จริง แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่มีจิตใจชั่วร้ายอะไรขนาดนั้นเซียวอวิหลงยังรู้สึกเสียดายเล็กน้อยเมื่อนึกถึงเมืองจีฟัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ